สวัสดีพี่จอมด้วยครับ สวัสดีเมฆครับอุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
แชมป์อ่ะ
ไม่ผมว่าผิดท่า
เอาทำไม
แชมป์
มันท่านี้
ไม่ได้ ท่านั้นไม่ได้
อะไรท่าอะไรเมฆอะไร
เออ
เมฆพูดอะไรของเมฆ
เออ
ท่านี้คืออะไร
เออบ้าบอ
ท่าโชว์เสื้อข้างหลังอ่าโชว์เบอร์
อ๋ออ่ะ ตอนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่ EA Sports เอฟ ซี Mobile School Tour และวันนี้นะฮะโรงเรียนแรกที่เรามานะฮะโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนี่คือศิษย์เก่าของกรุงเทพคริสเตียนครับ
ผมบอกเลยวันนี้เป็นการคัดเลือกที่ยากเย็น
ยาก อืม
และลำบากใจคณะกรรมการที่สุด
ครับ
เพราะว่าเก่งๆทั้งโรงเรียน
ถูกต้อง
นะเอาแค่คนเดียวเนี่ย
เอาแค่คนเดียว
เลือกยาก
นะฮะเพราะ
เผลอๆเนี่ยถึงถึงหัวค่ำ
<laughs> ผมไม่ไหวนะพี่จอมเพราะอย่างที่บอกไปแคมเปญของเราสี่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยราชวินิตบางแก้วเทพศิรินทร์และอัสสัมชัญธนบุรี
ครับ อืม อืม อืม
ครับ
เราจะได้สี่ตัวแทนของแต่ละโรงเรียน
โอ้โห ครับ
ไปเข้าชิงที่เซ็นทรัลเวิลด์พี่จอมยี่สิบเก้ามิถุนายน
เออ เอาวันนี้เอาคนหนึ่งก่อนแล้วไปเจออีกสามโรงเรียนอีก
ถูกต้อง และก็เหลือสุดท้ายคนเดียว
โอ้โห
เพราะเราคัดตามภาคมาแล้วจากซูเปอร์สปอร์ตเห็นไหม
ตายกันพอดี เออ เออเออเออ
อันนั้นก็ได้หนึ่งเดียวแล้วก็มาเหมือนกัน
ครับ โอ้โหนี่แสดงว่าใครได้ที่หนึ่งของประเทศนี่
เออ ต้องสุดยอด
ต้องสุดยอดเลยนะ
เพราะจะได้ไปดูบอลยูโรที่เยอรมัน
โอ้โห
<laughs> เมฆไปไหมล่ะ
ไป
อืม
<laughs> ถ้าให้ไปแล้วก็ไป
แต่เดี๋ยววันนี้ part ของคุณนะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวคุณต้องดูเขามีแข่งเกมด้วย
ได้เลย
ซึ่งวันนี้เรามีจริงๆมีสักประมาณสาม part
ครับ
สาม part
เรามีมีมี
มีอะไรบ้าง
part ความแม่นยำ
อ่าเดี๋ยวเตะให้มันโดน
แม่นยำ
ให้โดนการ์ดใช่แล้วก็จะคัดเหลือแปดคน
การ์ด ครับ ครับ
เหลือแปดคนไปทำอะไรต่อ
แปดคนทีนี้ก็ไปเหมือน man to man กัน
อ๋อ
เล่นเล่น
อ๋อ
มีกลวยมี press อะไรอย่างเงี้ยความสามารถเรื่องฟุตบอล
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
เฮ้ยนี่เหมือนในเกมเลยดิ
เหมือนในเกม
เหมือนในเกมเป๊ะ เอฟ ซี Mobile
ใช่ไหมเออนี่แหละเราดึงมาจากตรงในเกมเลย
อ๋อ
ครับ
คัดเหลือสี่คนไปแข่ง
อ๋ออ๋อ
เอฟ ซี Mobile
เจอกับผมมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวใช้ใช้พลังงานก่อนใช้ความสามารถของตัวเองก่อน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วต้องมาเล่นเกมอีก
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ต้องรอบด้านเลย
ต้องรอบด้านครับ
โอ้โห
เอ อถึงบอกว่าต้องเจ๋งจริง
ฮะ คือเตะฟุตบอลเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอฟ
ไม่ได้
ซี Mobile ด้วย
ต้อง เอฟซี Mobile ด้วยเออนะฮะและ คุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะแล้วน้องๆเขาจะมีการ train ยังไงวันนี้ได้โค้ชโอ๊ตด้วย
อ่า
โค้ชโอ๊ตไปทุกโรงเรียนใช่ครับไปเป็นฟุตบอลคลินิก
ณัฐพรธรรมฤทธิ์ใช่ไหมเออ ครับ
สอนน้องๆก่อนก่อนที่จะมาแข่งขันจริง
อืม ครับ
ซึ่งวันนี้โค้ชโอ๊ตรออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเจอโค้ชโอ๊ตไหมฮะ
ครับผม อ่ะมายัง
ไปเลยครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ไปเลยครับ
นี่ฮะและตอนนี้เราอยู่กับโค้ชโอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์สวัสดีโอ๊ตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็จะไปทั้งสี่โรงเรียน
ครับ
ไป train น้องๆก่อนที่จะทำการแข่งขัน จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ก็ต้องเตรียมพวกแผนการสอนมาเรียบร้อย
คือจริงๆผมก็เป็นโค้ชเด็กโค้ชเยาวชน สิบแปด ปีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยมีการเตรียมการแผนการสอนแต่การมางานนี้มันเตรียมแผนการสอนที่ที่ยากกว่าเดิมหน่อยนึง เพราะว่ามันต้องเอาเกมที่เราเล่นกันเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ย
ครับอ่า เอฟ ซี Mobile เนี่ย
เอามาอิงเนี่ย เอฟซี
เออ
Mobile เนี่ยเอามาอิงกับ
อืม
กับสถานการณ์จริงๆ
อืมอืมอืม
ครับ
แต่น้องๆก็มีทักษะที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราเหมือนต้องคิด challenge อะไรที่มันมันดูยากมากขึ้น
อืม
ซึ่งโอ๊ตก็บอกว่าอิงจากในเกมด้วย
ใช่ส่วน
อ่
อืม
ใหญ่รูปแบบในการซ้อมทุกอย่าง
า ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ารูปแบบในการซ้อมทุกอย่างจะอิงมาจากในเกมแต่
เออ
แค่ จำนวนตัวผู้เล่นโอ
ครับ
ครับ
เคในเกมอาจจะมี passing เรื่องหนึ่งคนหนึ่งคนแล้วหนึ่งคนอยู่กลาง
อือฮึอือฮึ
อือฮึ
แต่เราใช้จำนวนสามคนบ้างสี่คนบ้าง
อืมอืม
นี่
เพราะว่าจำนวนน้องๆค่อนข้างที่เยอะเราก็เลยเหมือน
อืมอืม
adapt เข้ามาตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
อิงกับในเกมทุกอย่าง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้โอ๊ตไป train น้องๆก่อนไหม
เอ้ย โอ๊ตยังไงฝากเด็กผีหน่อยนะถ้าถ้าใครเป็นเด็กผีเนี่ยพิจารณาเป็นพิเศษหน่อย
เฮ้ย
ได้ครับ
อย่าเอาความเป็นตัวเองเป็นทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยมาลำเอียงไม่ได้นะ
ได้ครับ
เออและลีกครับกับเอฟเอครับอะไรมันใหญ่กว่ากัน เออเฮ้ยอะไรนะ
เอ๊ะทำไมมาเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโอ๊ต train น้องๆกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ
ครับผม
ไปเลยครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตณัฐพรผลิตครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนเยาวชนเมืองทองนะครับสิ่งที่ผมอยากจะท้าทายเด็กๆคือจริงๆฟุตบอลมันมันมีวิธีการซ้อมหลายๆรูปแบบแต่เราอิงกับเกมที่เราจะต้องเล่นด้วยกับเกมใน mobile เราก็เลยเอาเกมทุกอย่างใน mobile มาอิงแล้วมาเล่นกับภาพสนามจริงว่าน้องๆจะทำได้หรือเปล่าเราต้องไปดูว่า challenge นี้น้องๆจะทำได้หรือเปล่าภาพแรกคือจะเป็น part เรื่องการ warm up ธรรมดาก่อนพอ warm up ธรรมดาเสร็จปุ๊บจะเป็น passing หัวข้อที่สองจะเป็นเรื่องการ passing พอ part สุดท้ายจะเป็น part หัวข้อเกี่ยวกับการ dribbling การ dribbling ก็จะอิงกับเกมเหมือนกันทุกอย่างผมจะดึงจากเกมออกมาใช้ก็วันนี้ก็จะเป็น part ประมาณเท่านี้ครับผม
เรียนรู้ไปแล้วนะฮะโค้ชคุณสอนเมื่อกี้น้องๆเรียบร้อย
ครับ
อือฮึ
เราจะมา challenge แรก
ครับ
เป็นความแม่นยำเมื่อกี้เห็นมีการสอนความแม่นยำด้วย
ใช่ครับก็มีการ passing แม่นยำแล้วก็มีการ
อืม
shooting ให้แม่นยำ
อืม
ครับพี่จอมปกติตอนสมัยเป็นนักเรียนกรุงเทพคริสเตียนความแม่นยำในการเตะฟุตบอลของพี่นี่ขนาดไหน
ครับ โอ้โหก็ ก็ดูตอนโตเอาแล้วกันก็จะเห็นว่า
ถ้าดูตอนโตนี่ไม่ได้นะ
มันสำคัญ ความแม่นยำมันสำคัญมันเขาเรียกว่ามันพื้นฐานตั้งแต่เล็กๆสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นโกหนูไง
เออ เออ ครับ
เพราะฉะนั้นความแม่นยำต้องสูงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่สนามแบบนี้นะเป็นสนามปูน
อ่า ครับ เออ
สนามบาสอ่ะ
ครับ
เราเล่นกันอ่ะสามคู่สนามเดียวกันอ่ะเพราะนั้นความแม่นยำต้องสูงมาก
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เพราะว่ามึงจะมาส่งให้ทีมอื่นไม่ได้
ต้องแยกต้องแยกโสตประสาท
แยกประสาทด้วยนะ
เอออ่ะก็เดี๋ยววันนี้การ์ดด้านหลังเมฆครับ
ครับผม
ก็จะมีคะแนนที่ไม่เท่ากันใช่ไหม
ซาร่าเนี่ยหนึ่งคะแนน
ครับ
ซาเน่สองคะแนน
ครับ
ส่วนนอกนั้นเนี่ยจะสามคะแนนหมดเลยเพราะว่าอยู่ตามมุมอ่า
โอเคน้องๆจะได้มีโอกาสยิงคนละสามครั้ง คัดเอาแค่แปดคนผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ใครจะเข้ารอบต่อไป ลุยกันครับ
มันจะกดดันโอ้
อุ้ย
ยไม่โดนเลยคนแรก
ไม่โดนนะฮะ เนี่ยคือความยาก เพราะยังไงเราต้องคัดเอาผู้ชนะหนึ่งเดียวของแต่ละโรงเรียนไง
ไอความยากอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
ความกดดันอ่ะค่อนข้างจะสูงคือปกติผมเชื่อว่าน้องๆอ่ะเวลาซ้อมอ่ะหรือเวลาเล่นอ่ะมันทำได้อยู่แล้วเพราะไม่มีกล้องแต่ตอนเนี้ยมีทั้งกล้อง
ทำได้
มีทั้งเรา
มี มีทั้งคนกดดัน
แล้วมีทั้งเพื่อนๆคอยอ่าคอยแช่งใช่คอยแช่งไม่ใช่คอยเชียร์นะ
อ่ะไปคนที่สองครับคนที่สองต่อไป
โอ้
เฮ้ย
ยชนเสาอ่ะ ได้ไหมโอ้โห
เฮ้ยหูย
นี่ยังไม่มีใครโดนเลยอ่ะ
ยังครับ คนที่สี่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเอาเว้ย
เอาเอาสักโดนสักสักสักแต้มหนึ่งก่อนเร็ว โดนไหมเย้ โดนโดนโดน เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเออโอเค แม่เล่นลูกยากหมดเลย โดน
โดน
ไงเห็นไหมบอกแล้วให้คิดง่ายๆ
คนที่สี่มาแล้ว
นั่นแหละเห็นไหมบอกง่ายๆง่ายๆ
เยี่ยม เข้ารอบคนที่ห้าครับ
โดนโอเค
ยิงยากนะซาร่าน่ะ
ยากครับ
เยี่ยม
เยี่ยม เราได้ผู้เข้ารอบแปดคนเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปแข่งใน
ครับ
challenge ต่อไปที่ challenge เนี้ยมีแบบในเกมด้วย
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะโอ๊ตแบบเป็นเป็นหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม
เป็นการเลี้ยงสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งครับผม
สถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งแปดคนจะจับเป็นคู่ใครดีพอไปสี่คนสุดท้าย
คือน็อกเอาท์กันเลยใช่ไหมอ่า
น็อกเอาท์ครับ รอติดตามครับ
ครับผม
challenge ที่สองแล้วนะฮะเราได้แปดคนที่ผ่านเข้ารอบมา challenge นี้เป็นการแข่งขันแบบที่ต้องบอกว่าความสามารถเฉพาะตัวครับ
ใช่ครับเราก็เอาความสามารถเฉพาะตัวจากที่เราซ้อมมาแหละจากการเลี้ยงบอล dribbling ต่างๆนานาเป็นการ ป้องกันคู่ต่อสู้แต่มันจะมีจอยหลักๆคือหนึ่งคนเลี้ยงหนึ่งคนป้องกันนะครับเราจะมีกรวยอยู่สามกรวยนะครับคนเลี้ยงก็เลี้ยงเพื่อจะเอาบอลเนี่ยไปยิงให้โดนกรวยให้ล้มให้เร็วที่สุดภายในสามกรวยใครล้มก่อนเร็วสุดคนนั้นจะได้เข้ารอบ
อ่าง่ายๆ
แต่คนแรกจะเป็นคนเลี้ยง คนที่สองเป็นคนเล่นเกมรับพอสักพักสลับกัน
อ่าโอเคนะฮะซึ่งเราจะจับสลากครับเมฆ
สลับกัน คนละครั้ง
ใช่แต่ว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ในเกมที่มี train จริงๆด้วย
อ่า
เราจากในเกมมาจริง
อ่าเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ดึงมาจากในเกมและใช้ได้จริง
ครับ ทีนี้เราจะวัดจากใครคู่ใครโอเวอร์ออลใครเลขตรงกันนั่นคือเจอกันอ้าวไล่เรียงเลยครับหยิบได้เลยก่อน
เอาคนนั้น อ่ะ เลือกเลยครับ
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เปิดครับ เก้าหกอ่าอันนี้เก้าเจ็ดจะเก้าเจ็ดเจอกัน รอ รอ อันนี้ยืนรอก่อนเลย อ่าอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่ง เปิด ลุยครับ
เก้าสี่เก้าสี่คู่
ใครเก้าห้า
เก้าสี่เก้าสี่เจอกัน
กัน เก้าห้าคู่ฝั่งนู้น
เก้าห้ามามาฝั่งนู้นเลยมา
โอเคอ้าวใครผู้ใครไปประกบกัน มามามาคู่แรกที่จะเจอคือแต้มที่น้อยที่สุดคือเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จะเจอก่อนเป็นคู่แรกอ้าวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใครจะผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายครับ ตอนนี้นะเราได้ สี่ คนสุดท้ายเรียบร้อยจะมาแข่งเกม
ครับผม
EA Sports เอฟ ซี Mobile กัน
ครับ
ใช่ครับ
อย่าให้เขาแนะนำตัวก่อนไหมฮะ
สักนิดหนึ่ง
ชื่อเสียงเรียงนามเป็นไงบ้างอ้าวเริ่มจากทางซ้ายเลยซ้ายซ้ายอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพีทครับ ธนพัฒน์ช้างศรีครับ
อ่า
อืม
สวัสดีครับ ชื่อแอนฟิลครับภัทรพลแก้ววงทอง
เฮ้ยแอนฟิลเว้ย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแอนฟิลครับ
เอาเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
<laughs> เฮ้ยแข่งก่อนสิ
เอาเอาออกมาก่อน
โถ่เว้ย
สวัสดีครับ ชื่อนัทครับณัฐการเหนียมสร้างกีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออัครพลมงคลสาครชื่อนี้ครับ
อ่าอ่ะนี่คือทั้งสี่คนที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ
ครับ
เมฆครับเดี๋ยวเราจะแข่งเกมเป็นทางของคุณแล้ว
ใช่ ได้เลย
แมตช์เดียวรู้ผลทั้งรอบรองและรอบชิงเพื่อให้การเท่าเทียมเมฆครับให้น้องๆจับคู่
จับคู่ อ่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ประกบคู่หน่อย
อ่า
เลือกเลย
นี่ อ่าเราได้แล้วนะฮะ
ครับ
ใครคู่ใคร และใครจะเข้าชิงชนะเลิศเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ไปเลยครับ มาในรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับระหว่างน้องนัทกับน้องแอนฟิลคู่นี้เล่นเกมเดียวจบนะครับถ้าเสมอกัน sudden death golden goal ในเกมต่อไปทันทีเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะด้านขวาเนี่ยจะเป็นทางด้านของ เอฟ ซี อาริซองนะทีมในเกมนะครับคือน้องนัทเล่นนี่คือทีมนี้เลยทีมสามโฮลดิ้งนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็น เอฟ ซี ฟุตบอลเลอร์ สี่สามโฮลดิ้งเช่นเดียวกันนะทีมก็พอๆกันเลยทั้งคู่นะครับเล่นจากฝั่งขวาเปิดเข้าในมารามอสรามอสยังเคลียร์ได้แล้วออกซ้ายมาก่อนเลยครับ คืนมาแม็กซิแมง วินิซิอุสจูเนียร์ครับเล่นเร็วเริ่มคล่องเริ่มคล่องแล้วต่อสอดมายิงเรียบร้อย โอ้โหเอาจนได้ครับ มาต่อเข้ามาตรงกลาง มามุสไม่ผ่านวินิซิอุสครับดักได้ฟอรินเวียสครับ ลามอสเคลียร์ทิ้งมาก่อนแล้วจบเกมครับ โอ้โหเป็นทางด้านของแอนฟิลด์ชนะน้องนัทไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เฮ้ยผ่านเข้ารอบชิงไปก่อน
เนี่ยฮะแอนฟิลด์แค่ชื่อเนี่ย
อืม
ก็น่าเข้ารอบแล้ว
สุดยอด ครึ่งหลังนี้พลิกสถานการณ์มาเฉยเลย
ตอนแรกดูเป็นรองเยอะนะ
อ่าดูเป็นรองอยู่
เอออ่ะคู่แรกแอนฟิลด์ไปรอเข้าชิงแล้วนะ
แต่ว่าขอทีเดียว ครับ
เดี๋ยวเราลุ้นต่ออีกคู่หนึ่งว่าคู่ชิงของแอนฟิลด์จะเป็นใครครับ
กลับมาในคู่ที่สองของรอบรองชนะเลิศครับคู่นี้ใครชนะกฎกติกาเดิมครับหนึ่งเกมเท่านั้นพี่ต๊อบ
ครับผม
ใครชนะเข้ารอบเลยถ้าเสมอกัน sudden death อีกหนึ่งเกมเป็น golden goal ครับ
ครับ เมื่อกี้เกมเมื่อกี้หนึ่งศูนย์
อ่า
เอ อ
ลูกเดียวนี่แหละดูแล้วตัดสินได้เลย
ลูกเดียวรู้ผลผมว่าลูกเดียวรู้ผล
ใช่
อืม
อ่ะเหมือนเดิมครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางด้านของทีมฟุตบอลเลเวอร์
พีทอ่า
อ่าน้องพีทส่วนฝั่งขวาจะเป็น เอฟซี
นิก
อาริซองน้องนิก
ครับ
นะครับจะเป็นทางด้านของน้องพีทเคลียร์บอลเริ่มเล่นก่อนนะครับชุดสีเขียวขาวโฟเดนเห็นเพื่อนมาแล้วแทงทะลุช่องไปที่มาโกอาเซนซิโอ
มาแล้ว ยิงเข้า
โอ้โหสุดๆครับลูกนี้ครับโอกาสสุดท้ายก่อนทดเจ็บแล้วหมดเลยครับโอ้โห
โอ้ไม่ทันน่ะ เฮ้ยไม่มีทดเจ็บเลย
โอ้โห
ไม่เกมไม่หยุดเลยครับ
เกมไม่หยุดเกมไม่หยุด
อ๋อเกมไม่หยุด
อ่า โอ้โห
เรียบร้อยครับผ่านเข้ารอบไปอีกหนึ่งคนอ่า
เป็นน้องนิกนะฮะอ่า รอบชิงชนะเลิศ เกมนี้ผมว่าสนุกนะ
อ่าเกมนี้สนุก
คือทีมโดนนำก็กดดันจะเอาประตูตีเสมอแต่สุดท้ายไม่ได้
อืม อืม
อ้าว
สูสี
หนึ่งศูนย์ทั้งรอบรอง
ครับ
ทั้งสองคู่ แล้วเดี๋ยวดูฮะ รอบชิง ใครจะเป็นที่หนึ่งของกรุงเทพคริสเตียน
เรามาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วพี่ต๊อบ
ครับผม
คู่นี้น้องนิกกับแอนฟิลด์
ครับ
พี่จอมในเชียร์แอนฟิลด์สุดใจ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เออเอาดู
เออ
ผมว่าคู่นี้
ครับ
สูสีดูมีทรงทั้งคู่เออ
ใช่ ใช่ น้องแอนฟิลด์เนี่ยใช้ทีมฟุตบอลเลเวอร์
ครับ
ส่วนน้องนิกใช้ทางด้านของ เอฟ ซี อาริซอง
ครับผม
อ่า เดี๋ยวดูครับว่าทั้งสองคนจะเป็นยังไง เล่นกัน ต่อบอลมาแล้วครับจอห์นสโตนจอห์นสโตน
หลุด
เฮ้ย
ขึ้นมาเองเปิดไหมแล้วตัดย้อนหลังเกินไปหรือเปล่าครับโอ้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้จะไปเซตกันใหม่ไง
เดี๋ยวต้องเช็คจอห์นสโตนนะฮะ มี Lomball หรือเปล่า
โอ้แต่ตอนนี้วินิซิอุสแทงมาริกเคนมาถึงมาบุญ
อ้าว
โอ้ พลาดตรงเมื่อกี้
จอห์นสโตน assist
โอ้พลาดตรงเมื่อกี้
โอ้โห
จังหวะที่กำลังจะได้ประตูครับ
เออ
ดันไปจ่ายพลาดคืนหลังมาโดนสวนกลับมาเป็นมามุสฝังเลยครับ
โอ้แล้วยิงดีมาก
เมื่อกี้ลูกเปิดไม่ลูกเปิดหักข้อลูกเปิดข้อหักเลยนะ
โอ้โห โอ้ข้อไม่หักคอจะหักเอาด้วย
โอ้โหตายแล้ว เอาแล้ว หนึ่งศูนย์แล้ว
โอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับตอนนี้แอน
โอ้ย
คือคือน้องเขาไม่ได้กะจะเปิดแบบนั้นไงแต่เวลาบางทีเราเล่นเกมเนี่ยมัน
ฟิลด์ครับ อ่า
กดดันน้ำเครียด
อ่าใช่ไหมมันมีพลาดกันได้
อ่ามันอาจจะพลาดกันได้
เฮ้ย
เอาแล้วเสียบอลไปเลยเลวานดอฟสกี้เก็บได้จ่ายมาฟิลโฟเดนหลุดมาแล้วยิงเรียบร้อ
ดูแล้ว เรียบร้อยโอ้โหเสมอเว้ยเสมอเว้ย
ยโอ้โห
เฮ้ย เอาว่ะคู่ชิงมันว่ะ
ตีเสมอครับ ฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนลากมาอีกครั้งหนึ่ง แล้ว คาร์ลอฟสกี้คืนมาที่วินิซิอุสแล้วมาถึงเลวานเฮียยิงเรียบร้อย
เฮ้ยหลุดเว้ยหลุด ยิงโอ้ ยพลิกกลับขึ้นมานำหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
พลิก นี่พลิกกลับมาขึ้นมานำนี่
นี่พลิกกลับขึ้นมานำ
เอาเว้ย
เอาเลยครับเลวานดอฟสกี้ลูกนี้ยิงคมจัดๆแล้วเป็นอะไรรู้ไหมเป็นแอสซิสต์ของวินิซิอุสจูเนียร์ที่เปลี่ยนตำแหน่งมา
โอ้โห อะไรฮะ โอ้โหนี่คือของจริง
นี่โอ้โหนอกจากเล่นเก่งแล้วก็มี
เมื่อกี้ตอนเปลี่ยนตัวเนี่ยเพื่อนบอกกูไม่น่ารอเลย
แท็กติก นั่นน่ะสิ
ลุยกูน่ายิงเลยดีกว่า
ใช่ เอาลามอส
บุกหนักแล้วเอาละหาเหลี่ยมอยู่
โฟเดนยิง
โอ้ โอ้คนมันสองสอง
โอ้ยโอ้ฟิลโฟเดนครับ
เฮ้ย เอาว่ะ
สุดยอด
โอ้คนมันนัดชิง
<laughs> กดดันกดดัน
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะเสมอสองสองในเกมอ่ะ
ไม่ค่อยมีพี่
โอ้ทำเป็นเล่นครับ
โอ้โหยิงอย่างสวย
เออนี่เกมรุกดุดันด้วยกันทั้งคู่
นี่อย่างกับโปรเล่นกันนะเออ
จริง แบบนี้น่าจะเสมอครับเพราะทดเจ็บแค่หนึ่งนาที
ไม่ทันแล้วไม่น่าจะทันแล้ว
เรียบร้อยเอาแล้วครับ
ต้อง sudden death sudden death
เกมต่อไปจะเป็นเกมตัดสินใครยิงได้ก่อนชนะไปเลยท่านผู้ชม
ครับผม อ่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมตัดสินครับวินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสลากจี้เข้ามาถึงอาเซนซิโอเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เอาชนะไปได้เลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์กับ golden goal กับ play แรกที่น้องได้ยิงครับก็จบกันไปครับเป็นน้องนี้นะครับที่เอาชนะแอนฟิลด์ไปได้ครับเป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันวันนี้ อยู่กับแมตช์พิเศษผมเล่นกับแชมป์จากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยบอกเลยว่ามือสั่นเล่นกับแชมป์นี่มือสั่น เย้ ลืมภาคยิงเข้าไปแล้ว ลืมภาคครับโอ้อาเซนซิโอเปิดสั้นๆมาที่วีนีซีอุสลากเข้ามาแล้วปั่นด้วยซ้ายเสียบเลยครับโอ้ อาเซนซิโอยังได้อยู่เห็นขวาหลุดมาแลบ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 กับฟิลโฟเดนแล้วก็เรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับแล้วจบครึ่งแรกครับ ตอนนี้ น้องนำอยู่ สามศูนย์ เอาสลับจอยโอ้โห จะทันไหมล่ะ แล้วฟอเรียนเวียสดันขึ้นหน้ามาแล้ว อาราบาประกบไม่ทันแล้วแทงมาตรงนี้เอาแล้วหลุดเลยครับหลุดเลยหลุดเลยแล้วเรียบร้อยโอ้ฟอเรียนเวียสยิงได้ครับ โอ้ แล้วทดเจ็บแค่หนึ่งนาทีครับกำลังจะหมดเวลาแล้วไม่ได้ตรงนี้ไม่ให้ไปเออแล้วจบครับ โอ้ น้องเอาชนะไปได้ศูนย์ประตูต่อสี่ผมยังควรจะเป็นสตรีมเมอร์อยู่ไหม ผมถามจริงๆ
เรียบร้อยนะฮะเราได้อันดับที่หนึ่งตัวแทนจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเรียบร้อยนะฮะอยู่ตรงกลางนี้แล้วเย
ครับ นี่เลย
้อ้าวแต่ว่าที่สองมีรางวัลปลอบใจให้ไหมครับ
มีรางวัลอันนี้ก็เสื้อทางด้านของเสื้อฟุตบอลนะ
ครับผม
แล้วก็ gift voucher ด้วยนะครับจากทางด้านของซูเปอร์สปอร์ตนะครับอามอบให้เลย
ครับ อืม ซูเปอร์สปอร์ต ครับผมนะ อันนี้เป็น ของจากซูเปอร์สปอร์ตนะฮะที่มอบให้นะครับแล้วก็แน่นอนครับ
ครับ
ผู้ชนะนี่มีลูกบอลให้ให้ผู้ชนะ
ขอบคุณครับ อ๋อโทษที
นี่เขาอยู่นี่
ให้ผู้ชนะเออ
เออนี่ลูกฟุตบอล
นี่จากซูเปอร์สปอร์ต gift voucher จากซูเปอร์สปอร์ตด้วยนะฮะและก็เสื้อนี่
อ่า มีเหมือนกัน เสื้อมีเหมือนกันนี่
ให้เหมือนกันให้ครบให้ครบและ gift set จากซัมซุ
ซัมซุงโอ้โห
ง
เยอะเลย
นะฮะมอบให้นะฮะ
อ่า
อ้าวก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับตัวแทนจากกรุงเทพคริสเตียนโรงเรียนแรกมาแล้วจะเป็นผู้ชนะเลิศ
ครับ
ไปดูบอลที่เยอรมนีหรือไม่
ใช่
รอติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่โรงเรียนต่อไปวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย
เย้
้